สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ สวัสดีคนรักบอนสีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะพา คนรักบอนสีทุกท่านนะครับ มาทำการปลูกบอนสีนะครับ บอนสีที่เราผ่าหัวไว้นะครับ ย้ำนะครับที่เราผ่าหัวไว้ แล้วมันเริ่มงอกขึ้นมานะครับ เล็กๆนะครับงอกขึ้นมาจากกระติบที่เราผ่าหัวไปอย่างนี้นะครับ เราจะมาปลูกยังไงนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงแล้วก็ไม่ตายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเคล็ดลับมาบอกนะครับ ก็ สำหรับนาๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงคลิปดีๆมีประโยชน์นะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับบอนสีที่เราผ่าหัวไว้นะครับ มันก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเนี่ยฮะ เห็นไหมเขาก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่งอกทีเดียวพร้อมกันหมดนะครับ ก็ทยอยงอกทยอยงอกทยอยงอกขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถดึงออกมา หยิบเอาต้นที่งอกก่อน โตก่อนพอปลูกเอามาปลูกได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเห็นไหม จะมีต้นใหญ่ต้นเล็กต้นเล็กเรียงลำดับลงไปอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดู วัสดุที่จะปลูกกันนะครับ ก็จะเป็นกระถางขนาดเล็กนะครับ กระถาง4นิ้วนะฮะ4นิ้วหรือ เล็กกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าเราจะอนุบาลเขาให้โตก่อนนะครับผม แล้วก็มี เนี่ยดินที่จะปลูกเป็นดินดำนะครับ เป็นดิน อันนี้ผมซื้อมานะครับ ดินที่เป็นถุงเลยง่ายๆนะครับ ปลูกได้เหมือนกัน ก็จะมีส่วนผสมของ มีปุ๋ยมีขี้วัวนะหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยมะพร้าวนะครับ มีแกลบดำนะครับ แล้วก็มี ดินดำดินร่วนนะครับประมาณนี้นะครับ ตามที่อ่านดูในถุงนะฮะแต่ดินเขาก็โอเคฮะสภาพ พยายามอย่าใช้ดินที่เป็นดินแน่นๆนะให้ดินอย่างเงี้ยที่มันเป็นดินร่วนๆนะฮะเนี่ยนุ่มๆมีขุยมะพร้าวเพราะว่า ดินลักษณะนี้นะครับ มันจะทำให้ รากของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ เดินทางได้เร็ว แล้วต้นของเขาปุ๊บก็จะโตเร็ว นะครับ เมื่อรากหาอาหารได้เร็ว ต้นก็จะโตเร็วตามนะครับผมโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนก็คือ ง่ายๆ เอาดินใส่กระถางเราลงไปนะครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องให้เต็มมากมายนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะครับ อย่างนี้ และวิธีที่เราจะเอา ต้นกล้าต้นอ่อนของเรานี้ออกมาก็คือง่ายๆนะครับ เราก็ ดูนะครับ ดูหัวไหนที่มันแตกรากนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาเลย ระวังระวังหน่อยหนึ่งครับ ระวังต้นเขาจะขาดออก เนี่ยฮะก็จะได้รากมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้รากมาอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับ ไอ้รากที่ยาวๆเงี้ยเราไม่ต้องไปตัดเขาออกนะครับ เราทำการเจาะดินลงไปนะครับ เจาะดินในกระถางเราลงไปแล้วก็เอาเขาลงไปเลย รากเขานี่ก็ม้วนๆลงไปเลยนะครับม้วนๆลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเขี่ยดินกลบนะครับ เขี่ยดินกลบ ให้กลบหัวที่เราผ่าด้วยนะครับ กลบรากแล้วก็กลบหัวที่เราผ่านะครับนะ เนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ แค่นี้ไม่ต้องปลูกลึกมากนะครับอย่าให้ถมลงมาถึงครึ่งลำครึ่งต้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวตายนะครับ กลบเฉพาะตรงหัวที่เราผ่าจะมีหัวอยู่นะฮะ กลบหัวกลบรากลงไปนะครับประมาณนี้ ก็ได้อย่างนี้นะครับ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะเอาเขาไปปลูกได้ เราจะทำการ พรมน้ำนะครับพรมน้ำให้ชื้น แล้วก็เอาไปเข้าตู้อบ หรือใครไม่มีตู้อบก็ สามารถเอาน้ำใส่จานนะครับใส่จานใส่ถาดอะไรก็ได้ที่สามารถใส่น้ำได้ ให้น้ำอยู่ประมาณสักครึ่งไม่ถึงครึ่งประมาณนี้ของกระถางไม่เกินนิ้วนึงนะครับพูดง่ายๆคือไม่เกินนิ้วนึงนิ้วมาตรฐานนิ้วไม้บรรทัดเลยนะไม่ใช่นิ้วมือเราอย่างนี้นะ <laughs> ไม่เกินนิ้วนึงแล้วก็เอาเขาไปตั้ง แช่น้ำเลยแล้วก็พรมน้ำให้ชื้นนะครับอันนี้เขาจะเจริญเติบโตเร็ว แต่ถ้าใครมีตู้อบก็สามารถเอาเข้าตั้งตู้อบได้เลย ก็จะเจริญเติบโตเร็วเหมือนกันนะครับผม และอีกหนึ่งอย่างนะครับเทคนิคดินที่เราจะปลูก นะครับดินที่เราจะปลูกเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายก่อน เกิดความ ดินที่เราจะปลูกนะฮะเนี่ยสังเกตนะฮะ ต้องชื้นๆนะครับดินต้องชื้นนะฮะไม่ใช่ว่าดินแห้งๆเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยเอามาปลูกนะครับ ถ้าแห้งเป็นฝุ่นเอามาปลูกปุ๊บเขาจะเจริญเติบโตช้ามากนะครับเพราะว่า ดินแห้งๆน่ะ รากเขาจะไม่ชอบนะครับเขาจะชอบดินชื้นๆนะครับเวลาเรารดน้ำปุ๊บน้ำก็จะซึมผ่านได้ทั่วทั้งกระถางแต่ถ้าเป็นดินแห้งๆเป็นฝุ่นเป็นผง เรารดน้ำปุ๊บน้ำจะซึมผ่านไปเป็นจุดเป็นจุดนะครับแล้วมันจะไม่ทั่วบางทีจะไม่โดนตรงจุดที่รากเขาอยู่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับผม จากนั้นนะครับ เราเอาไปเข้าตู้อบก็ตามไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาเอาไปเข้าตู้อบนะครับผม ครับผมก็มาถึงตู้อบของผมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้เอาออกมาปลูกอนุบาลไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วอีกตู้หนึ่งทางโน้นเต็มแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกตู้ที่2ที่ผมกำลัง เอาที่ผมผ่าหัวไว้ออกมาอนุบาลอยู่นะครับผม ตู้อบก็จะมีน้ำนะครับจะมีน้ำนะฮะ มีน้ำอยู่ข้างล่างเพื่อให้ ให้ บอนสีเขาได้ดูดน้ำกินได้ตลอดเวลานะครับเขาจะได้โตเร็วๆนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกนะเมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยก็สามารถพรมน้ำสักหน่อยนะ อันนี้ผมก็น้ำใส่ขันมานะฮะพรมน้ำให้ชื้นสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไปวางในตู้อบนะครับ เนี่ยรดน้ำให้ชื้นอย่างนี้ รดน้ำให้ชื้นปุ๊บเราก็เอาเข้าตั้งได้เลยนะครับ เห็นไหมครับในตู้อบผมจะมีน้ำแช่อยู่เพราะว่าผมเป็น รองน้ำไว้นะครับ พอน้ำในกระถางเราชื้นนะฮะ ดินในกระถางเราชื้นเขาก็จะดูดน้ำจากพื้นเนี่ยขึ้นไป หล่อเลี้ยงลำต้นได้ง่ายนะครับจะทำให้เขาเจริญเติบโตเร็วแล้วก็ แข็งแรงนะครับ เคล็ดลับก็มีอยู่แค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผม ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ